วันนี้มี คุณโยมท่านหนึ่งมาส่งอารมณ์ ตอนบ่ายสามเนี่ย บอกครั้งแรกที่มาปฏิบัติที่นี่ก็คือ อ่านหนังสือสุขง่ายๆแค่ปลายจมูกนั่นนะ แล้วก็ลงมือฝึกมา แล้วหลายปีไม่ได้มาวัด ตอนนี้ก็เกษียณอายุแล้วก็อยู่ คอนโดกับลูก ขับรถเองก็ไม่เป็นไปไหนก็ลำบาก ไปเห็น พระทิเบตว่าเขา เข้าไปอยู่ คนเดียวปฏิบัติอยู่องค์เดียว7 ปีนะ2 ปี 3 ปี 7 ปีก็มีก็เลยตั้งใจว่าจะอยู่อย่างนั้นแหละ อยู่ในคอนโดไม่ต้องออกไปไหน ปรากฏว่า เจอสภาวะแรงๆเข้าอยู่ไม่ได้ตอนนี้ นะเพราะว่าอะไรเพราะมันสะเทือนอยู่ทั้งตัวมัน กระเพื่อมสะเทือน จนนอนไม่ได้ นะบางทีผ่านไปสักอาทิตย์นึงกินยาแก้แพ้สักเม็ดนึงเพื่อให้มันหลับ เป็นอย่างนี้มา3 เดือนแล้วแล้วก็ไม่รู้จะแก้ยังไง นี่หลายคนเวลาปฏิบัติเจอสภาพอย่างนี้เป็นกันเยอะนะหลายคนนะพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเห็นความเกิดดับภายในอยู่ตลอดทั้งวัน ทั้งวันทั้งคืน จิตมันจะทรงสมาธิยิ่งอยู่คนเดียวได้ยิ่งทรงสมาธิอย่างนั้นนะ จะรู้สึกได้ มันมีความรู้สึกเหมือนตัวมันพองๆอะไรแปลกๆเนี่ยมีพลังอะไรอยู่ภายใน นะเวลาป่วยก็ไม่กลัวตายนะ อยากป่วยก็ไม่ไปหาหมอไม่ไปรักษา ปฏิบัติดูมันอยู่อย่างนั้นนะแล้วมันก็หายไปเองมันนะ ก็ใจถึงดี อย่างเราเจออาการที่มัน เหมือนเป็นคลื่นอยู่ข้างใน มันสะเทือน สั่นไหวอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนชักอยู่ไม่ได้ เลยมาหาใครเจอสภาวะอย่างนี้นะ มันจะมีความกังวลเกิดขึ้นในใจ นะนอนไม่หลับเราจะอ่อนเพลีย เราจะไม่สบายเราจะตายอะไรอย่างเงี้ยนะ เราจะเกิดความกลัวอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยอุปทานมันทำงานมันหลอก แท้จริงแล้วหลับไหมหลับ มีมนุษย์ที่ไหนไม่หลับหรอกนะ แต่ว่าจะมีความรู้สึกเหมือนรู้สึกตัวอยู่ทั้งวันทั้งคืน นะเวลาหลับเนี่ยจิตมันลงภวังค์ นะมันหลับไปในสมาธิ บางทีนะบางทีไม่ใช่ตัวลงภวังค์มันหลับไปในสมาธิ นะพอหลับไปในสมาธิเนี่ย มันหายไปเลยมันหลับลึกไปเลย นะไม่ใช่หลับแล้วฝันนะหลับลึกไปเลย ในฝันนี่คือจิตมันตื่นแล้วนะ กายมันอาจจะยังหลับอยู่แต่จิตมันตื่นแล้ว ในพอมันหลับลึกเนี่ยพอรู้สึกตัวอีกที มันจะตื่นโพลงขึ้นมาทันทีเลยมันไม่ได้รู้สึกงัวเงีย นี่พอเป็นอย่างนี้ก็จะมีความรู้สึกว่า ฉันไม่ได้หลับ เพราะจิตมันเหมือนรู้สึกตัวต่อเนื่องอยู่แต่จริงแล้วมันมีช่วงที่ดับหายไป นะ สภาวะอย่างนี้ถ้าใครเจอพอเจอหลายวันเข้านะ กลัวแล้วทีนี้อาตมาเป็นอยู่ครึ่งปีนะสภาวะนี้ ฉะนั้นเริ่มสังเกตเห็นอ้าวมันหลับนี่ เพียงแต่ว่า มันไม่ได้หลับ 7-8 ชั่วโมงเหมือนเมื่อก่อนเวลาสมาธิมีกำลังมากๆสติมีกำลังมากๆจริงนี่นะ มันหลับน้อยมันตื่นนาน บางทีมันตื่นมาเที่ยงคืนตีหนึ่งอะทีนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วทีนี้สภาวะภายในมันเกิดของมันเองทำงานของมันเอง นะ ยิ่งแต่พวกพิสดารหน่อยนะหกเขมรตีลังกาเลยสารพัดมันจะเป็น <laughs> อยู่บนเตียงนั่นแหละ ที่มันเป็นอย่างนั้น นะจนสุดสภาวะของมันนะถึงจะหยุดของมัน นี่ก็ แค่อย่างเดียวคือไประวังใจตัวเองอย่าให้ปรุง คิดขึ้นมา เอ๊ะมันนอนไม่หลับเนี่ยเราจะอ่อนเพลียนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องทำงานเดี๋ยวจะตื่นไปทำงานไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พาเพลียเหนื่อยทั้งวันสโลสเล เหมือนจะตายให้ได้ นะ เหนื่อยอยู่ทั้งวัน นะแต่พอสังเกตดูว่าถ้าพอมันคิดแล้วไม่ตามความคิดนะ คิดแล้วก็รู้ทันมันนี่ คิดก็รู้ว่ามันกำลังคิดเนี่ย มันเผลอไปกลัวอีกแล้วไปปรุงแต่งมันความกลัวขึ้นมาอีกแล้วอย่างเงี้ยนะ พอรู้ทันมันเนี่ยทีนี้ ปรากฏว่ามันก็ไม่เหนื่อยมันก็อยู่ได้นี่หว่าไม่ได้หลับได้นอนมันก็อยู่ได้ เห็นมันเป็นอะไร นะสังเกตจริงๆต้องได้รู้ว่าอ๋อจิต มันพักกายมันก็พักจิตมันก็พักไม่ใช่ไม่พัก หลับนะถ้าใครที่เป็นช่วงยาวๆอย่างนี้นะเป็นเดือนๆ2 เดือน 3 เดือนให้ไปสังเกตดูยกเว้นว่า จะมีบางคืนที่เรานอนไม่หลับ อาทิตย์หนึ่งเดือนนึงอาจจะเป็นสักวัน2 วันที่มันนอนไม่หลับเนี่ยอาจจะมีอยู่บางคนนะ คือไม่หลับเลยนะวิริยะมากไป สมาธิน้อยไปนะ ทีนี้เครียดทีนี้พอนอนไม่หลับแล้วจะรู้สึกสมองมันตึง นะแม้จิตจะไม่คิดอะไรหรือรู้ทันความคิดอยู่แต่ว่า สมองมันตึงๆมันเบลอเอออะไรแปลกๆนี่ วิริยะอันมากอันนี้ก็เรียกอินทรีย์ ไปปรับอินทรีย์ตัวเอง วิริยะมากไปสมาธิน้อยไปบางทีเป็นอย่างนั้น นะ เพราะนั้นก็ ฝึกไป รู้สึกตัวไปนะรู้ทันตัวเองไปเรื่อยๆ ให้สังเกตดูจิตให้มากๆเพราะอะไร อุปทานมันทำงานที่จิตเนี่ยมันหลอก นะหลอกจากอะไรจากความยึดถือว่าเป็นตัวกูของกูนี่แหละ กลัวว่ากูจะเป็นอย่างงู้นกูจะเป็นอย่างนี้ขึ้นมานี่แหละมันปรุงแต่งมันเอง นี่พอรู้ทันเนี่ยมันอุปทานดับไปต่อหน้าต่อตานี่โอ้ย มันอ๋อขึ้นมาทันทีเลยอ๋อนี่โดนหลอกมาตั้งอาทิตย์นึงแล้วอย่างเงี้ยนะ แม้กระทั่งอาการป่วยไข้นี่ก็เหมือนกันเวลาปฏิบัติมันชอบที่จะป่วยนะ เดี๋ยวเป็นโน่นเป็นนี่อะไรแปลกๆเนี่ยแล้วจิตก็จะชอบปรุงละ เราเป็นโรคมะเร็งหรือเปล่าเอาละมาละ ส่วนมากนึกถึงแต่โรคแรงๆไอ้โรค เป็นสิวหรือเปล่าไม่ค่อยจะคิดนะ <laughs> เรานี่เป็นมะเร็งไหมนี่ เป็นโรคโน้นโรคนี้เอาละปรุงแต่งไปสารพัด นะ พอดูจริงๆเข้าเนี่ยพอมันเห็นว่าอ๋อนี่มันอุปทานมันทำงานเนี่ยโรคอุปทานเนี่ย มันอ๋อมันมาดับไปเลยหายป่วยเป็นปลิดทิ้งต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวนั้นแหละ นะ คนนี้เป็นโรคอุปทานกันเยอะนะ แต่คนทั่วไปที่ไม่ได้ฝึกก็ไม่รู้ตัวหรอกสังเกตดูที่เวลาเราเป็นอะไรนิดอะไรหน่อยมันจะปรุงแต่งไปสารพัด เนี่ยต้องไปหายาต้องไปหาหมออะไรสารพัดยุ่งไปหมดนะ วิตกกังวล อาการทางจิตตามมาแล้วทีนี้โรคอุปทาน นะเพราะฉะนั้นดูให้ทัน แล้วมันจะค่อยเข้าใจชัดขึ้นมาเรื่อยๆอ๋อ นี่ตัวอัตวาทุปาทานที่มันทำงานอยู่พระอรหันต์นะละได้ นะไม่ใช่ คนทั่วไปนะหรือไม่ใช่พระโสดาบันพระสกิทาคามีนะ พระอนาคามีก็ยังละไม่ได้นะ มันไปฝึกตัวเอง คืออุปทานบางตัวก็ละได้พูดง่ายๆอย่างเช่นกามุปาทานอย่างเงี้ยนะ ยึดถือในกามอย่างเงี้ยอันนี้พระอนาคามีละได้ แต่ถ้าเป็นอัตวาทุปาทานเนี่ยพระอรหันต์ ถึงจะละได้ทั้งหมด ถึงจะหมดเชื้อมันจริงๆแหละไม่ใช่ธรรมดา นั่นเราก็ฝึกตัวเองไปเรื่อยๆค่อยเฝ้าสังเกตดูมันไปเรื่อยๆ รีบก็ไม่ได้นะหลายคนบ่น ไม่เห็นมันไปยังไงมายังไงสักทีเนี่ยชอบบ่นนะเวลาปฏิบัติ นะ ปฏิบัติไปแล้วก็เป็นอยู่อย่างนี้ เป็นมานานนี่ยังเป็นมาอาทิตย์นึงแล้วเป็นมา2 เดือนแล้ว ก็แปลว่าปัญญายังไม่เกิดแค่นั้นเอง ใจเย็นเราเกิดมากี่กับกี่กันแล้ว อยู่ๆจะให้หมดทุก ทันอกทันใจไม่มีทางก็ค่อยๆสั่งสมไป ค่อยๆฝึกไปค่อยดูไป นะทุกข์มาอย่างเงี้ย นะยึดถือมาอย่างเงี้ยไม่รู้กี่ชาติแล้ว นะ คิดว่าจะเอาชนะมันได้ง่ายๆกิเลสไม่ง่ายขนาดนั้น นะก็ต้องค่อยๆฝึกค่อยๆรู้ค่อยๆดูนะถ้าเราเฝ้าสังเกตอยู่เนืองๆเนี่ยมันจะค่อยเข้าใจขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยขึ้นมาเองมันเป็นเรื่องยากนะการภาวนา บางทีไม่รู้จะอธิบายให้ฟังยังไง แต่ถ้าพูดตามหลักวิชาการนั้นพูดง่ายอยู่ นะแต่เวลาปฏิบัติจริงบางทีมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรือบางคนอาจจะง่ายกว่านั้นแล้วแต่ ไม่เหมือนกัน บางสภาวะก็ง่ายบางสภาวะก็ยาก นะ สภาวะทางกายมันจะนำมาก่อน บางทีนั่งอยู่ก็หัวทิ่มหงายท้องอะไรแปลกๆเนี่ยนะ อยู่คอก็บิดเองเดี๋ยวก็บิดขวาเดี๋ยวก็บิดซ้ายเดี๋ยวก็แหงนเดี๋ยวก็คว่ำอยู่นะ มันเป็นของมันเองเนี่ยนะ ทีนี้จิตมันจะเกิดอาการกลัวขึ้นมาเอ๊ะ มีผีสิงหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ผีเข้าหรือเปล่าบางที ห้ามมันก็ไม่ได้นะ บังคับมันก็ไม่ได้ นี่นั่งๆอยู่ยกแขนขึ้นมาเอาดื้อๆอย่างนี้ นะ มันทำไมอยู่มันยกขึ้นมาเองห้ามมันก็ไม่ได้บางทีมันเป็นของมันเอง นะ เนี่ยที่หนักๆกว่านั้นกระโดดเป็นกบบางที นั่งขัดสมาธิอยู่ก็กระโดดบับบับบับไปอย่างนี้ก็มีพิสดารพันลึกนะเวลาเราปฏิบัติ นะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยปฏิบัติไม่มีทางเข้าใจ แต่คนปฏิบัตินี่แหละ ถ้ากลัวมันก็ไม่เดินหน้าอย่างเงี้ยนะ พอกลัวก็ถอยหลังยิ่งสภาวะที่เจอเยอะจริงๆคือ เหมือนไม่มีลมหายใจ นะดูลมไปดูลมไปเอาลมหายใจหายกลัวตายขึ้นมาทีนี้เอาเราจะตายไหมไม่หายใจ จริงๆมันก็หายใจอยู่นั่นแหละเพียงแต่ว่า มันละเอียดแค่นั้นเอง นะบางทีเกิดความกลัวขึ้นมาเนี่ยไอ้ตัวประธานทำงานละ แวบขึ้นมาทันทีเลยยึดถือว่ามีตัวมีตนกลัวตัวตนจะเป็นอะไรขึ้นมาแค่นั้นเอง นั่นให้ไปสังเกตดูตัวเองเนืองๆ มันจะค่อย เกิดปัญญาขึ้นมานะการภาวนาไม่มีอะไรมากคือการสังเกตการหมั่นสังเกตดูตัวเอง นะเมื่อท่านนั่งสมาธิอย่างนี้ก็สังเกตดูมันไม่สงบว่ามันเป็นไรนะ ดูที่มันมีอะไรเกิดขึ้นมันปวดมันง่วงมันฟุ้ง นะคิดโน่นคิดนี่ดูมันสิ ดูที่สภาพจิตที่มันฟุ้งกับสภาพจิตที่มันง่วงต่างกันไหม นะสภาพจิตที่มันคิดกับเวลาที่มันปวดเนี่ยสภาพจิตมันต่างกันไหมนะให้ไปสังเกตดู นะขณะที่ปวดอะไรมันปวดนะ ขามันปวดจริงๆหรือใจมันปวด นะ ขณะที่เคี้ยวที่กลืน ที่อาบน้ำ แต่งตัวอะไรก็ช่างเถอะให้สังเกตดูมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ สภาพจิตขณะนั้นเป็นยังไงนะ มันกินด้วยความอยากความโลภกินด้วยตัณหาหรือมันกินด้วยสติสัมปชัญญะอย่างเงี้ย นะครับลองไปสังเกตดูอยู่เนืองๆเงี้ยมันจะทำให้ค่อยๆเกิดความแจ่มแจ้งขึ้นมานะยิ่งพระเรานี่ยิ่งมีเวลาอยู่กับตัวเองมาก นะเพราะฉะนั้นพอสังเกตดู เนืองๆจะยืนเดินนั่งนอนทำอะไรให้มันรู้สึกตัวอยู่ นะก็มารู้สึกตัวคือมีทั้งสติคือตัวระลึกรู้เวลาอารมณ์อะไรกระทบเข้ามา อาการของสัมปชัญญะก็คือรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะต้องมาคู่กัน สติและสัมปชัญญะไม่ใช่มีสติอย่างเดียวนะ สติอย่างเดียวก็กลายเป็นสมาธิไปแค่นั้นแหละปัญญามันไม่เกิด นะสัมปชัญญะคือตัวปัญญานะ ต้องคู่กันอยู่อย่างนี้นะเฝ้าสังเกตดูนะแม้กระทั่งมันมีสมาธิอยู่ก็เฝ้าสังเกตดูอยู่ไม่ใช่ไปหลงเพลิดเพลินจมอยู่ความสงบนั้น ดูที่สมาธิขนาดนี้เป็นยังไง มันสงบขนาดไหนเวลาปีติเกิด ซาบซ่านไปทั้งตัวขนลุกขนชันอะไรเงี้ยนะมีความสุขเอิบอิ่มอยู่ภายในเนี่ยจิตเป็นยังไงนะให้สังเกตดู นะ มันจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของปีติของปัสสัทธิของสมาธิของความสุขที่มันกำลังเกิดขึ้นในขณะนั้น เห็นความเปลี่ยนแปลงคือเห็นอะไรก็เห็นไตรลักษณ์อย่างนั้นเอง เห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นะถ้าเห็นอย่างนี้ได้ก็แปลว่า นะ ปัญญามันเริ่มทำงานแล้วไม่พอสมาธิเกิดก็เพลิดเพลินพอใจยินดี นะก็เลยติดอยู่แค่สมาธิอยู่แค่นั้นไปต่อไม่ได้ นะปฏิบัติไปไปก็บ่นไปเอ๊ะแล้วยังไงต่อแล้วจะไปยังไงต่อ จะต่อได้ไงไปดึงมันไว้อยู่เรื่อย พอมันชักจะไม่สงบเขาก็ วิตกกังวลทำไมไม่สงบเหมือนเมื่อวานนี้แทนที่จะสังเกตดูความวิตกกังวลนั้นต่อไปเลย นะ ไม่ใช่วิตกเรื่องอะไรนะอาการของจิตวิตกเป็นยังไง นะอาการของ ที่จิตมันเปรียบเทียบเทียบเคียง เมื่อวานสงบทำไมวันนี้ไม่สงบนะสังเกตดูอาการของจิตจิตเป็นยังไง นะเวลามันเทียบเคียงขึ้นมาเนี่ยตัวสัญญาขันธ์ก็ทำงานเนี่ยนะสภาพจิตเป็นยังไงนะให้สังเกตดู นะทีนี้พอเราสังเกตดูเนืองๆจะค่อยเข้าใจแล้วอ๋อมันไม่มีอะไรนี่หว่าเนี่ย มันมีแต่ธรรมชาติทำงานอยู่ทั้งนั้นเลยธรรมชาติของรูปของนาม นะเขาทำงานอยู่เป็นปกติของเขาอยู่อย่างนี้นะ ยิ่งเห็นสภาวะภายในที่มันกระเพื่อมสะเทือนอะไรอยู่ภายในเนี่ย นี่มันเห็นในระดับ อะตอมนะไม่ใช่ระดับเซลล์นะมันลึกไปกว่านั้นอีกนะ เห็นแต่เป็นเพียงคลื่น พลังงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำงานอยู่ภายในอยู่ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน นะนึกถึงคำตรัสของพระเจ้าเห็นไหม นะ เหมือนอะไร เหมือน อะไรเหมือนพยับแดดอย่างเงี้ยนะ บางสภาวะเป็นอย่างนั้นนะยุบยับยุบยับไปทั้งตัวไม่รู้อะไรมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ข้างใน นะ ดูกายก็ไม่เห็นกายเห็นแต่ความคลื่นพลังงานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ นี่พอไปเห็นอย่างนี้เข้าก็ จะรู้สึกได้เองว่าโอ้ มันมีอะไรพิสดารพันลึกนะมันจะคิดว่าเอ๊ะนี่ผีหลอกไหม จิตมันหลอกไหมก็ดูมันเข้าไปตรงๆนั่นแหละมันจะรู้เองว่าจิตมันปรุงแต่งขึ้นมาหรือว่ามันเป็นธรรมดาของมันอยู่อย่างนั้นทีนี้พอมีสติสัมปชัญญะ เข้าไปเห็น ของจริงเนี่ยเพราะไอ้ร่างกายนี่ มันหลอกเราเห็นมันด้วยตัวจักขุประสาทหยาบๆนี่แค่นั้นเองนะที่มองดูอยู่นะเห็นเป็นตัวเป็นตนเนี่ย แต่พอจิตมันเข้าไปเห็นจริงๆชัดจริงๆเนี่ยมันเห็นเป็นพลังงาน เคลื่อนไหวอยู่นะเป็นสสารเป็นพลังงานเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เป็นระดับเซลล์เป็นระดับอะตอมอย่างเงี้ยนะ มันจะเห็นละเอียดขนาดนั้น นะทีนี้จะเข้าใจแล้วโอ้ข้างนอก กับข้างในนี่ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะ ข้างนอกก็แค่พลังงานเคลื่อนไหวสสารพลังงานที่กำลังเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่ตาเรามันเห็นเป็นต้นไม้เห็นเป็นภูเขาเห็นเป็นพระพุทธรูปเห็นเป็นผู้ชายเห็นเป็นผู้หญิงเนี่ยจักขุประสาทหยาบๆมันเห็นได้แค่นั้น นะ แต่จิตที่มันละเอียดมีกำลังของสมาธิกำลังของสติกำลังของปัญญามากพอเนี่ย มันจะเห็นละเอียดกว่านั้นเยอะ นะอาจจะเข้าใจเลยว่าโอ้ไม่มีอะไรเลย หลงทุกข์กับมันแทบตาย นะ ไม่มีอะไรเลยมีแต่รูปกับนามมีแต่ธรรมชาติของรูปของนามล้วนๆเลยที่กำลังทำงานอยู่แค่นั้นเอง นะไปสังเกตดูเอา เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน